สวัสดีครับคั่วโฮะ Elliott Wave นะครับโอเคแมนนะฮะ ตอนนี้ขออัปเดต Zigzag นะฮะใน time frame 5 นาทีนิดหนึ่งนะฮะตอนนี้น่าจะเฉลยมาแล้วนะครับฟันธงแล้วว่าเป็น C 61.8 นะครับ C 61.8 ตอนนี้กำลังที่จะทำ ขา C นะฮะ subwave C C นะฮะ 4C นะฮะ 4C และคาดว่าไอตัว subwave 5 เนี่ย 5C เนี่ยน่าจะจบบริเวณนี้นะฮะ 123.6 จนถึง 161.8 นี่นะฮะก็คือ 1 บริเวณ 1879 ถึง 1873 นะครับ น่าจะฟันธงได้เบื้องต้นแล้วว่าเป็น C แบบ 61.8 นะฮะ โอเคนะครับผมยังไงเดี๋ยวมาอัปเดต อย่างจริงจังอีกทีหนึ่งนะฮะหลังจากที่ กราฟเฉลยแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับผม